สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็วันพุธที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ผมยัง จะพาท่านผู้ชมไป ที่สาขาของ ธกส.จังหวัดนครสวรรค์อยู่นะครับ ผมจะพาท่านไปดูทุกสาขา เพราะว่า ให้หายสงสัยว่า ทำไม ที่นครสวรรค์นั้น จึงมีคนมาฝากเงินกันมากมายกับบัญชีออมทรัพย์ทวีโชค ครับที่ช่องเกษตรชาแนล คุยข่าวชาวเกษตรก็เวลาอย่างเงี้ยนะครับ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา ก็ที่ผมไปมาเนี่ยนะครับครั้งหลังเนี่ย เราไปดูที่ สาขา อำเภอหนองบัวเขาเรียกสาขาหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ วันนั้นผมไปที่ชุมชนบ้านเนินแต้ตำบลห้วยร่วมไปแวะที่สาขานี้มา วันนั้นกับวันนี้เนี่ยการจัด วาง รางวัลเนี่ยวันนี้ก็ไม่เหมือนวันนั้นฮะ ถ้าใครจำได้เนี่ยนะครับว่าผมไปมาตอนไปเยี่ยมเนินแต้ของรางวัลในสาขานี้ก็อีกแบบหนึ่ง พอไปวันนี้เขาก็จัดอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง ที่ใครๆอยากจะรู้ว่า เขาจัดกันอย่างไรนะฮะที่สาขาต่างๆก็ติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพขณะนี้คุณผู้ชมกำลังชมเกษตรชาแนลนะครับในช่วงของรายการคุยข่าวชาวเกษตรวันนี้ผมพยุทธบัวตูมหนุ่มน้อยหน้ามนคนธกสจังหวัดนครสวรรค์จะพาคุณผู้ชมไปพบกับทีมงานของธกสสาขาหนองบัว คือคุณเจริญสุขจันโตพร้อมทีมงานที่มีผลิตภัณฑ์เงินฝากไม่ว่าจะเป็น เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคหรือเงินฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินและผลิตภัณฑ์อื่นรวมไปถึงงานในนโยบายของรัฐบาลครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมไปข้างในธกสเลยครับข้างในนะครับ สวัสดีครับท่านผู้จัดการ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมได้พาคุณผู้ชมมาพบกับผู้จัดการสาขาหนองบัวคือคุณเจริญสุขจันโตก็อยากจะให้ท่านได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เงินฝากไม่ว่าจะเป็นออมทรัพย์ทวีโชคหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นสลากออมทรัพย์ทวีสินและ งานตามนโยบายของรัฐบาลทางด้านสินเชื่อครับ สวัสดีครับท่านผู้การสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับ สำหรับธกสสาขาหนองบัวนะครับก็จะมีลูกค้าในส่วนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยของสาขาเราเนี่ยนะฮะประมาณ แปดพัน รายนะครับ มีการจ่ายสินเชื่อทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็มีเงินฝากอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ ในเงินฝาก หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับ ประมาณ สามร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับที่ว่า ซึ่งเป็นเงินฝากที่เป็นจุดเด่นที่สุดของธกสนะครับแล้วก็ ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีจับรางวัลใหญ่ทั้งจังหวัดนะครับ ทั้งจังหวัดเลยนะครับซึ่งรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็น นะฮะรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นรถกระบะโตโยต้าสองคัน นะครับรางวัลที่สองจะเป็นนิสสันมาร์ชหกคันนะครับ แล้วก็รางวัลที่สามจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดแปดสิบกว่าคันนะครับเป็นส่วนของสาขาหนองบัวเนี่ยเจ็ดคันนะครับ แล้วนอกนั้นก็ยังมีรางวัลทองคำนะครับยังมีรางวัลทองคำอย่างน้อยก็ประมาณยี่สิบเส้นนะครับเฉพาะสาขาหนองบัวนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีรางวัลทีวีนะครับทีวีจอแบนนะฮะ อีกสิบเอ็ดเครื่องนะครับอีกสิบเอ็ดเครื่องนะครับในส่วนที่ว่าลูกค้าเฉพาะธกสสาขาหนองบัวจะได้รับครับผม
ครับและในส่วนของสลากออมทรัพย์ทวีสินที่เราจะเปิดตัว ในเร็วๆสัปดาห์นี้ครับท่านวางแผนในการประชาสัมพันธ์อย่างไรครับ
ครับสำหรับบัตรออมทรัพย์ทวีสินชุดกล้วยไม้พระนามนะครับของเราก็คือหมายความว่าในนโยบายที่เราจะจำหน่าย บัตรออมทรัพย์ทวีสินกล้วยไม้พระนามนี่ก็คือเรามองไปที่ลูกค้าเดิมก่อนนะครับ ลูกค้าเดิมนะฮะซึ่งเรามีฐานอยู่แล้วนะครับแล้วส่วนที่เราจะขยายออกไปก็คือการประชาสัมพันธ์โดยการเดินตลาดนะในหมู่พ่อค้าประชาชนทั่วไปของอำเภอหนองบัวนะครับแล้วก็เราได้มีการประชุมเพื่อประชาสัมพันธ์ ออมทรัพย์ทวีสินชุดกล้วยไม้พระนามเนี่ยนะครับในที่ประชุมของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ประชุมของส่วนราชการนะครับแล้วก็ที่ประชุมสภากาแฟของอำเภอหนองบัวครับผม
ครับและในส่วนของสินเชื่อนโยบายของรัฐตอนนี้ที่ขับเคลื่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นโครงการรับจำนำผิดผลทางการเกษตรกับบัตรสินเชื่อเกษตรกรนี้แต่ละวันนี้เยอะไหมครับลูกค้าที่มา
ก็ถือว่ามีจำนวนมากครับนะฮะสำหรับเรื่อง การจำนำนะครับซึ่งของหนองบัวเนี่ยมันจะมากในช่วงของเดือนธันวาคมนะครับซึ่งจ่ายเงินกู้เกี่ยวกับการจำนำข้าวเปลือกออกไปประมาณแปดร้อยกว่าล้านนะครับและในส่วนจำนำของข้าวนาปรังเนี่ยกับจำนำจำนำมันนะฮะในเขตอำเภอหนองบัวก็จะลดน้อยลงนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะทำข้าวนาปีมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเป็นหลักนะครับ
เป็นข้าวพันธุ์ดีที่สุดในจังหวัด
เป็นข้าวพันธุ์ดีที่สุดของจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม
ครับคือถ้าใครมานครสวรรค์เนี่ยถ้าจะทานข้าวดีๆต้องมาทานที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เพราะว่าเป็นข้าวพันธุ์ที่ดีที่สุดครับ
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปชม รางวัลที่ท่านจัดไว้เนาะเพราะว่าอยู่ด้านนอกเพราะว่าด้านในสถานที่ไม่พอ
ครับเชิญเลย ครับผม
ครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
ครับเดี๋ยวเชิญเลยฮะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าทีมงานของสาขาหนองบัวเนี่ยได้จัดของโชว์รางวัลออมทรัพย์ทวีโชคไว้ด้านนอกสาขาเนื่องจากว่าด้านในเนี่ย สำนักงาน ต้องการให้บริการลูกค้ามากกว่านะครับเชิญคุณเจริญสุขจันโตพูดคุยกับคุณผู้ชมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ งานที่กำลังจะเดินตลาดประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนมาฝากออมทรัพย์ทวีโชคที่เนี่ยครับ
ครับผมนะในเรื่องของเงินฝาก ออมทรัพย์ทวีโชคซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของธนาคารเรานะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมนะทั้งจากในส่วนของลูกค้าเองแล้วก็ ประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีเงินฝากประเภทนี้นะครับถึง สี่พัน ล้านบาทนะครับแล้วในอำเภอหนองบัวเองมีสามร้อยล้านบาทนะครับซึ่งเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนี้นะครับเป็นเงินฝากที่ได้รับความนิยมแล้วก็จะมีการจับรางวัลใหญ่ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับจึงอยากจะเชิญชวนนะครับประชาชนทั่วไปนะครับ นะพ่อค้านะครับโดยทั่วไปเนี่ยให้มาฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคกับธกสนะครับครับกราบเรียนเชิญด้วยนะครับผม
นี่คือทีมงานของท่านใช่ไหมครับที่ยืนอยู่
ใช่ครับเป็นทีมงานของธกสสาขาหนองบัวนะครับประกอบด้วยสินเชื่อนะครับประกอบด้วยด้านการเงินนะครับแล้วก็ด้านธุรการนะครับซึ่งเป็นทีมงานที่สำคัญของธกสสาขาหนองบัวนะครับผม
ครับก็ขอบคุณท่านผู้การสาขาหนองบัวและทีมงานนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ